จะเห็นว่ามองไม่เห็น เป็นฟิล์ม Privacy ครับสวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนติดนะครับ กระจก Hi-Shield 3D Privacy นะครับ รุ่น 12 Pro Max นะครับเราจะมาดูในกล่องกันนะครับ ในกล่องก็จะมีบัตรรับประกันกระจก ฟิล์มใสนะครับ นี่ครับกระจก เริ่มต้นนะครับ ให้เราทำการแกะซองอุปกรณ์ออกมาแบบนี้นะครับ จะมีผ้าเปียกผ้าแห้งแล้วก็สติกเกอร์นะครับ ให้เรานำผ้าเปียกนะครับ เช็ดลงไปครับ เสร็จแล้วตามด้วยผ้าแห้งครับ แบบนี้แล้วก็เก็บฝุ่นครับ ถ้าเราไม่มั่นใจว่าฝุ่นอยู่ตรงไหนเราก็เก็บไปให้มันทั่วๆครับจะทำการเริ่มติดแล้วนะครับ ให้เราทำการลอก เบาๆนะ เสร็จแล้วให้ทำการเล็งนะครับ เล็งที่ตัวลำโพงนะครับ ให้เข้ากับอันนี้นะครับ พอเราคิดว่าตรงแล้วเรากดไว้ครับ แล้วเราก็เล็งข้างล่างครับ ให้มันตรงนะครับ แล้วเราก็ปล่อยครับ แล้วก็กดรีด จะเห็นว่ามันเนี่ยครับ เรารีดฟองจะมองยากหน่อยนะ เพราะว่ามันเป็นแบบ privacy กดไล่ๆนะครับ พอเรารีด เสร็จแล้วนะครับ ให้เรา ลองแบบดูตามมุมตามขอบนะครับ อีกทีหนึ่งว่าเรียบร้อยดีไหม อย่าลืมระยะซ้ายขวาบนล่างนะครับ เพื่อไว้ใส่เคส เสร็จแล้วเราก็จะมาลองเข้ากันนะครับ จะเห็นว่า ถ้าเราเอียงปุ๊บ อย่างนี้นะครับ จะเห็นว่ามองไม่เห็น เป็นฟิล์ม Privacy ครับ ส่วนเวลาใช้งานนะครับ ก็ ลื่นครับ เวลาใช้งานปกติแทบไม่ต่างกับไม่ติดเลยนะครับ เอาไว้กันคนมองด้านข้างครับ กระจกตัวนี้นะครับ ขอบคุณครับ